เป็นรอบๆท่อกลวงแล้วก็จะวนขึ้นไป เพราะฉะนั้น filament นะครับจะประกอบด้วยโครงสร้างของโปรตีน flagellin อยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับก็คือในส่วนของ hook ก็คือตรงบริเวณสีเขียวๆตรงนี้นะครับ hook ตรงนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นลักษณะคล้ายๆปลอกนะครับ เชื่อมต่อ filament นะครับ ก็คือตรงนี้กับส่วนฐานนะครับ กับส่วนฐานนะครับ โดยตัว hook จะอยู่ในส่วนของ outer membrane นะครับ ตรงนี้ข้างนอกตรงนี้นะครับ ในขณะที่นะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนฐานนะครับ ส่วนฐานเป็นส่วนที่มีแกนกลางที่เรียกว่า rod อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือขอโทษทีนะครับ จะไฮไลท์ปากกาใหม่ตรงนี้